ครับ มื้อนี้ Bawdok สิพา ขึ้นไป เทิงผาตากเสื้อนะครับ ว่า รถไฟฟ้าเรานะครับ สิสามารถ ขึ้น ไปเทิงผาตากเสื้อได้บ่นะครับ เป็นจั่งใดเดี๋ยว นำ Bawdok ไปเบิ่งเลยครับ เดี๋ยวตามไปเลยนะครับ ครับ จุดที่เริ่มก็คือ ทางขึ้น มอผาเดือนนะครับเราจะเริ่มจากมอผาเดือนขึ้นไปผาตากเสื้อนะครับ นำไปเลย โอเค
ครับเราก็ ขับไปตามเส้นทางเลยนะครับ ตอนนี้กำลังจะขึ้น มอผาเดือนเนาะครับเนาะ ตรงนี้ก็เป็นทาง ลาดชันหน่อยนึงนะครับ Bawdok ก็ใส่เกียร์2ขึ้นครับตอนนี้ครับ ครับ จุดที่นั่นก็คือตรงนี้แหละครับ มันจะเป็นโค้งหักศอกครับตรงนี้ครับ โค้งแบบ หักศอกเลยครับ ทางซ้ายมือนี่เป็นหน้าผานะครับ เป็น หน้าผาลึกครับ ต้องระมัดระวังจุดนี้ครับ ครับตรงซ้ายมือนี่ก็เป็น จุดพักรถนะครับ เป็นของกรมทางหลวงครับ บรรยากาศก็ติดริมหน้าผาครับ สามารถแวะเวียนเข้าไปถ่ายรูปได้ครับ เป็นจุดหนึ่งที่สวยงามด้วยกันครับ ตอนนี้มาถึงสันโน้นแล้วครับ ข้างหน้าจะเป็นทางลงครับ ต้องค่อยๆลงนะครับ เพราะว่ามันลงยาวครับ ครับ เป็นทางลาด ลงอย่างแฮงเลยครับ ต้องค่อยๆลงครับ ข้างหน้าก็เป็น น้ำตกธารทองนะครับ แล้วก็ ทีนี้เราจะเลี้ยวขวาเข้า ทางแยกขึ้นนะครับทางแยก ตรง ทางแยกครับพอเลี้ยวขวามาปุ๊บ ก็สิมองเห็น ป้ายท่องเที่ยวครับ เราก็ตามไปเลยครับ บรรยากาศมื้อนี้ก็ มาช่วง เช้าๆหน่อยนึงครับ ถือว่าบรรยากาศดีครับ จากทางแยกขึ้นมา ประมาณ กิโลครึ่งครับ ก็จะ ถึงทาง แยกขวา ไป วัดผาตากเสื้อนะครับ จะมีป้ายบอกครับเป็นป้ายท่องเที่ยวนะครับ จากทางแยก ทางหลวงหมายเลข211เข้ามาก็อยู่ประมาณกิโลครึ่งครับ แล้วก็จะถึงทางแยกอีก ครับ เป็น แยกขวามือนะครับก็จะมีป้ายบอกครับ แล้วก็ เลี้ยวตาม ป้ายเพิ่นไปเลยครับ นี่ถึงแล้วครับ เลี้ยวเข้าไปเลยครับ วัดผาตากเสื้อนะครับ ก็ขับไปอีกประมาณ6กิโลครับ เป็นเส้นทางขึ้นเขานะครับตรงนี้ครับ Bawdok เลือกใช้เป็นเกียร์2นะครับแล่นอยู่ครับตอนนี้ครับ เพราะว่าก็เป็นทางขึ้นเขา ระดับ พอประมาณนะครับ ช่วงเช้าๆนี่อากาศกำลังดีครับ มื้อนี้เย็น พอประมาณครับ ถ้ามาเช้าๆมา เช้าๆตั้งแต่ดึกๆนะครับก็สิมาชมหมอกครับ แต่ว่า Bawdok มื้อนี้สายหน่อยนึง เพราะว่าหนาวครับ <laughs> ขับยาก ก็เลยมา ช่วงสายๆหน่อยนึงครับ ประมาณ9โมงครับ9โมงเช้าเนาะ เส้นทางก็ สวยงามครับ รายล้อมด้วยแมกไม้ครับ บรรยากาศก็เย็นๆพอดี ตอนนี้กำลังขึ้นเขานะครับ มันจะค่อยขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ บางทีหูอื้อครับเราก็ ต้องกลืนน้ำลายไปนำทางครับ ลดอาการหูอื้อลงได้ครับ นี่มี รถใหญ่ไปก่อนครับ รถเรา ชมวิวไปเรื่อยๆครับ ครับท่านเพื่อนสมาชิกท่านใดก็มีโอกาสก็ครับ ลองมา ขับรถขึ้นมาเล่นเบิ่งนะครับบรรยากาศดีครับ มีโอกาสผ่านมา ก็ เชิญมาแวะเวียนได้นะครับ บรรยากาศดีมากเลยครับมองเห็นทิวทัศน์สองข้าง ทางแล้วก็จะมองเห็น ลำน้ำโขง เลยนะครับ เป็นมุมที่ สวยอีกแบบหนึ่งครับ ตอนนี้เราก็ขับมาเรื่อยๆครับ นี่ เจอกลุ่ม นักท่องเที่ยวที่ใช้มอเตอร์ไซค์ขึ้นมาคือกันครับ หากของเพิ่นเป็นมอเตอร์ไซค์น้ำมันนะครับ ของ Bawdok นี่เป็น มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับ ครับ ขนาด 3,000 วัตต์นะครับ Bawdok ก็ใช้ รุ่น เดโก้สู้สู้นะครับ 3,000 วัตต์ ครับ รุ่นนี้ก็ถือว่า แรงดีครับแรงดี Bawdok เหมือนชื่นชอบรถไฟฟ้านะครับ ตั้งแต่ไปทำงานอยู่ญี่ปุ่นมานะครับ เพิ่งมีโอกาสได้ ใช้ของเจ้าของครับ เลยลองทดลองว่ามันจะสามารถขึ้นภูหรือว่าขึ้นที่ลาดชันได้ ประมาณใดครับ ที่ขับมาก็รู้สึกว่า กำลังดีครับ บ่ตกครับ ถ้าลาดชันคักๆเราก็ใส่เกียร์3ไปเลยครับในการขึ้นภู ครับ ตอนนี้ Bawdok แล่นอยู่เกียร์2ครับ ตอนนี้ก็ อากาศเริ่มเข้าหน้าแล้งนะครับ ใบไม้ก็จะเริ่มเปลี่ยนสีแน่ครับ หันไปอีกมุมหนึ่งก็จะเป็นใบไม้ ใบยางพารานะครับ มันก็จะเริ่มแดงๆ ก็เป็น มุมมองอีกแบบหนึ่งครับ เป็นแบบ สวยสวยรูปแบบหนึ่งครับ เป็นใบไม้เปลี่ยนสีเนาะเขาเรียก สองข้างทางก็รายล้อมด้วยต้นไม้น้อยใหญ่นะครับ เพิ่นก็อนุรักษ์ไว้ดีครับ ทางนี้ครับ ถือว่าสิเห็นภูมิทัศน์เป็นธรรมชาติของแท้เลยครับ ต้นไม้ก็ยังหลงเหลืออยู่ครับ จุดนี้จะเป็นทางลาดลงนะครับ มองเห็นบู๊สุดลูกหูลูกตาเลยครับ นี่เริ่มลงครับวืบครับ ต้องระมัดระวังครับจุดนี้ครับ ทางข้างขวานี่เป็นหน้าผานะครับ มันจะมีต้นไม้บังๆนะครับ แต่ว่า คือหันออกไปก็คือจะมองเห็นลำน้ำโขงเลยครับ แบบถนนตัวนี้ไต่หน้าผามาครับ ไต่ริมหน้าผามา ครับ มานี่ก็เจอประตูนะครับเนาะ ประตูเกตเข้าวัดเพิ่นครับ ค่อยเข้ามาครับ แล้วก็ขับต่อไปครับ ก็ยังบ่ไกลครับ ใกล้จะถึงทางขึ้นวัดแล้วครับ นี่ตรงนี้จะเป็นทางที่เพิ่นซ่อมใหม่นะครับเนาะ เพราะว่าบางหน้าฝนที่ผ่านมา ไอ้ดินเขามันสไลด์ลงมาครับ ทำให้ทางตรงนี้ขาด แต่ทางวัดเพิ่นก็ได้ซ่อมแซมนะครับ รถสามารถแล่นได้ปกติแล้วครับ แต่ต้องค่อยๆ ไปก่อน โอ้ย เจอแท็กซี่ และแล้วรถไฟฟ้าเราก็ได้ขึ้นมาถึงจุดชมวิว
ครับ อันนี้เราก็สามารถขึ้นมาได้ครับ โดยรถไฟฟ้าเรานะครับ นี่คือจุดชมวิวของผาตากเสื้อนะครับ ครับ อยู่เทิงยอดภูไปนะครับ ครับ แม่น้ำโขงนะครับ สรุปคือรถไฟฟ้าเราก็สามารถขึ้นมาได้นะครับผม
ครับ ขอขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ